ใน 77 76 จังหวัด 76 จังหวัด คำถามเหล่านี้เราต้องค้นหา นำ ไม่ใช่ว่าทำชีวิตครอบครัวตัวเองให้ดี อย่างเดียว ดังนั้นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ย ก็ประกอบไปด้วย 1. อาสา จิตเสียสละ ความหลงผิดหรือดวงตามืดมิดไม่เห็นธรรมที่สาม เป็นผู้ ใช่ไหมอยากให้คนอื่นเขาพ้นจากความเดือดร้อน แต่คือขับเคลื่อน นะครับรณรงค์นอกสถานที่ของตัวเอง โดยไม่หวังผลตอบแทน ใจเนี่ยมันมีแรงปรารถนาหรือที่สิ่งที่ผม เหมือนที่ตัวเองมีความสุขอยู่ อทท เรื่องที่เพื่อนบ้านนะ คือสาธารณชนเนี่ยนะครับแล้วก็คนข้างนอกเขาได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์เขาอยากจะขอเข้ามาเรียนรู้ เรา ต้องการเช็คของผู้ แต่ ทำให้สิ่งแก้ไขได้
จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านมากค่ะ ชื่อนางอุไรทบวันอยู่บ้านเลขที่ 99 หมู่ 10 ตำบลเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะผู้คนที่เข้ามาศึกษาดูงานอยู่ตรงนี้ประมาณเดือนละไม่ต่ำกว่า100 รายนะคะได้เข้าร่วมโครงการของสำนักงานเกษตรของกรมสการคือได้ครบ7บ่อได้คลองน้ำ ได้โคกได้หนองได้นาค่ะก็วัสดุนะคะที่จะสร้างฐาน ตอนนี้น้องๆนพต.ก็ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันช่วยแปลง HLM ในพื้นที่อ๋อ
ความรัก
ค่ะ
ขอ
ค่ะ
อนุญาตกราบเรียนว่า
แปลง 15 ไร่เราผลิตผลตอนนี้ก็จะแต่หลักๆเลยก็
เรา อาสา
ปลาก็เพิ่งปล่อยได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะ
ไปช่วย ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน
เพราะว่าแปลงเราเพิ่งขุดเสร็จประมาณ2 เดือน
เป็น หัวจักรหรือหัวขบวน
ค่ะ ตรงนี้ในพื้น
เดี๋ยวครับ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 ช้าๆครับช้าๆครับเดี๋ยว
ใบไม้ค่ะเพราะว่าใบไม้ร่วงแล้วมันเป็นปัญหาหนูก็เลยทำเฉลียงเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยซะเลย มีเห็ดปลวก อันนี้เป็นไก่
ซึ่งหลังจากที่ขุดโคก หนอง นาเสร็จเรียบร้อยวิพากษ์แปลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีการพัฒนา ต่อยอด ทำให้
พอวางมือท่านแล้วก็จะไปเปิดท่านได้เปิดเลยเพื่อเป็นการถวายสักการะ และที่เป็นพระเดชพระคุณที่สุดนะฮะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ น้อมกราบ
ท่านนายอำเภอเนี่ยให้เปิดแผ่นป้ายแล้ว พวกเราก็ จะร่วมกันเปิดนะฮะซึ่งใน เราทำแบบขั้นตอนเรียบง่ายนะฮะ ก็มาเรียน
ทางผู้ตรวจราชการ หลายท่านได้ลงมาที่ลานกราบเรียนเชิญหลวงพ่อ ก็เป็นหนึ่งในวิชา ปัจจุบันก็คือเป็นการสำคัญ ก็ เป็นศูนย์ต้นแบบ โคก หนอง นา การพัฒนา แล้วก็การงานเกษตรโคกหนองนา ซึ่ง ได้ส่วนสำคัญในการทำให้เกิด การกระจายการเกษตร ซึ่งศูนย์การ
ด้วยการใช้ไม่ใช้การจ้างแต่จะใช้การเอาแรงกันใช้เครื่องมือ แล้วก็ค่าเย็น ใช้เย็น ที่ ตลาด
คือและเอาน้ำมาเป็นแบบ คือ
<laughs> ในขณะเดียวกันนะครับเราได้สื่อออนไลน์หรือข่าวชุมชนนี้ นะครับเกินครึ่งเหลือเศษจะมองเห็นความดีงามของชุมชน
เพื่อเป็นการ
เรียนเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญของอาสาสมัครบ้าน ด้วยความเชื่อมั่นว่า ประชาชนมีหน่วยงานผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน มีกลุ่มเป้าหมาย
3ปรบมือครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพอีกนิดเดียวครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ทั้งหมด15ไร่15ไร่นี่จะอยู่สองฝั่งถนนนะคะ ฝั่งนี้11ไร่3งาน ฝั่งนู้น3ไร่1งานนะคะ จะอยู่ทั้งสองฝั่ง ขุดบ่อทั้งหมดได้7บ่อค่ะ7บ่อตามกรมค่ะ แล้วที่นี่หนูมาเพิ่มบ่อน้อยเป็นหลุมขนมครกอีก2บ่อนะคะ มีคลองใส่ไก่รอบพื้นที่ทั้งหมดค่ะ คลองไส้ไก่รอบทั้งหมดแล้วก็ฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้า ค่ะทั้งสองอัน
อยู่ในน้ำนี่ปล่อยปลาหยังไง
อยู่ในน้ำกับปล่อยปลานิ่นปลาตะเพียนค่ะปลายี่สกเป็นปลากินพืชค่ะอยู่ในน้ำแล้วก็ปล่อยแหนแดงลงปลาเขาค่ะ ปล่อยแหนแดงลงปลาเขาปล่อยแหนแดงลงน้ำลงร่องน้ำปลากินหมดแล้ว การปลูกพืชริมถนนค่ะ จะเป็นปลูกพืชตามหัวคันนาทองคำค่ะจะมี ค่ะเป็นหัวคันนาทองคำก็จะมีกล้วยนะคะมีบักขามบักม่วง บักสีดาบักฮุ่งบักพริกบักเขือนะคะตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วก็คือบักพริกบักเขือค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าที่บ้านเราก็ทำเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะเพื่อเพิ่มรายได้มันเป็นงานอดิเรกของครอบครัวพอทำไปไปมามา 4-5 ปีเกิดเป็นรายได้จากงานอดิเรกจากอาชีพรองกลายเป็นว่ามันมี เงินเข้าหมายถึงว่าเราขายได้เยอะมากกว่างานประจำมากกว่างานหลักนะคะแล้วก็เป็นที่มาของการเป็นต้นแบบในชุมชนเป็นที่มาของศูนย์เรียนรู้ เป็นที่มาซึ่งให้เกษตรกรทั่วไปเข้ามาแล้วก็อยากมาเชื่อมโยงอยากมาเป็นเครือข่ายก็เลยมีการรวมกลุ่ม หลังจากนั้นก็พากันเข้าไปหาความรู้ขอความรู้จากเกษตรท่านก็รับทั้งกลุ่มเราเข้ากับโครงการค่ะ พอทำโครงการแต่ละโครงการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตด้านการจำหน่ายแล้วก็ทำเป็นตลาดสีเขียวร่วมกัน ทำมาตรฐานร่วมกัน ด้วยสิ่งที่เราคลุกคลีอยู่ด้วยกันเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันทุกโครงการจนกระทั่งวันหนึ่งเรามาได้มีโอกาสมารู้จักกับกรมพัฒนาชุมชนมาจดทะเบียนเป็นสัมมาชีพชุมชนด้วยการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะการทำแบบผสมผสาน เราก็เลยได้ทุนหมุนเวียนจากพัฒนาชุมชนเอาไปต่อยอดในกลุ่ม ยิ่งเป็นการทำให้กลุ่มเข้มแข็งเจริญขึ้นแล้วก็มีผู้คนเข้ามาศึกษาดูงานมากขึ้น รวมทั้งเครือข่ายเราก็เป็นต้นแบบแปลงเล็กด้วยไปด้วยกันทั้งหมดนะคะ การเป็นศูนย์เรียนรู้ก็เลยมีคนเข้ามาศึกษาดูงานมากพอดีท่านพัฒนาชุมชนเห็นว่าเราทำแล้วประสบความสำเร็จมีการรวมกลุ่มมีการทำเป็นเครือข่ายแล้วก็เข้มแข็งท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยมีโครงการเข้ามาโครงการโคกหนองนาโมเดล คุณอุไรเป็นต้นแบบได้อยู่แล้วในชุมชนเป็นศูนย์อยู่แล้วในชุมชน ลองมาสมัครดูไหมเพราะว่าคุณอุไรทำแล้วทำได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำมา7 ปีซึ่งมันหมายถึงความต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็มีเครือข่าย ก็เลยชวนสมาชิกเครือข่ายของเราร่วมกันไปสมัครกับท่านพัฒนาการชุมชน ก็ได้มาเป็นแปลง1ไร่3ไร่ ส่วนเราเองก็มีพื้นที่พอ เพราะว่าทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ทำมาแล้ว7ปี ปรากฏว่ารายได้รายจ่ายบวกลบแล้ว มันได้มากกว่าทำนาเชิงเดี่ยว 18 ไร่ ด้วยการเอาบัญชีมาเป็นตัวชี้วัด ก็เลยสนใจพื้นที่ตรงนี้ 15 ไร่เปลี่ยนแปลง ภายในพริบตา เปลี่ยนจากการทำนาเชิงเดี่ยว ซึ่งใช้พื้นที่มาก ได้เงินน้อย เกิดความไม่คุ้มค่า เกิดความไม่คุ้มทุน ด้วยปัจจัยการผลิตที่สูงทุกวันนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็น โคก หนอง นาโมเดล โคก หนอง นาพช ซึ่งมันเหมือนกับว่าอยู่ๆเราฝันว่าเราอยากเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่มีทุนหรอกค่ะ เราไม่มีทุนพอที่จะเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ หรือแค่คิดอีก10ปีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม
เราทำอะไรในนี้บ้างคะ
แต่พอ ด้วยโคก ด้วยหนอง ด้วยนา แล้วก็มีคลองไส้ไก่ กิจกรรมตอนนี้ที่นี่จะมีการปล่อยปลากินพืช มีการทำนาข้าวอินทรีย์ ปลูกผักตามหัวคันนาทองคำค่ะ ก็ ยังทำอยู่ในระดับนี้ แล้วก็มีแปลงพืชผักสวนครัว พืชผักสมุนไพรค่ะ อยู่ในแปลงนี้
ผลผลิตออกหรือยังคะ
ผลผลิตตอนนี้จะเป็นพริกมะเขือค่ะ แล้วก็ผักสวนครัว ผักสมุนไพร มีค่ะ ออกแล้วค่ะ
คิดว่าเราทำแบบนี้เราจะส่งผลดีแล้วก็ขยายเครือข่ายให้คนในชุมชนเป็นตัวอย่างยังไงบ้าง
คิดว่าด้วยทำเลที่เราอยู่ด้วยเรามีเครือข่ายเดิม เครือข่ายที่ว่านี้ทั้งระดับตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัด และเราก็เป็นเครือข่ายของร้อยแก่นสารสิน มีผู้คนเข้ามาเยอะแยะ แล้วก็คนที่เขาแค่ผ่านทางไปผ่านทางมา เขามองดูเขาสนใจ เขาก็เข้ามา เชื่อมั่นว่าโครงการพัฒนาชุมชนนี้จะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนให้กับคนที่สนใจจริงๆ กับจุดเปลี่ยนของเกษตรกรเชิงเดี่ยว ได้ผลสำเร็จได้อย่างมั่นคงจริงๆค่ะ
โคก หนอง นาโมเดลยังไง
ครับในส่วนของภาครัฐโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนี่ ได้ดำเนินการโครงการนี้เป็นโครงการที่เรา ได้ นำแนวพระราชดำรัสของล้นเกล้ารัชกาลที่10ที่บอกว่าสืบสานรักษาและต่อยอด โดยมาทำจากเกษตรทฤษฎีใหม่มาสู่การประยุกต์เป็นโคก หนอง นาโมเดล โดยภาครัฐโดยกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้งบเงินกู้จากรัฐบาล อย่างกาฬสินธุ์นี่ของเราเฟสแรกเราได้ 2,446 แปลง ล่าสุดเราได้มาเพิ่มอีก 302 แปลง เพราะฉะนั้นกาฬสินธุ์ของเราขับเคลื่อนก็คือ 2,748 แปลง ซึ่งขณะนี้อยู่ใน ขั้นตอนในเรื่องของการเอามื้อสามัคคี ในส่วนของ 15 ไร่อย่างที่เรามาเห็นวันนี้เนี่ยช่วงนี้กำลัง ดำเนินการสนับสนุนจัดซื้อครุภัณฑ์ซึ่งจะมีครุภัณฑ์ตัวนี้ก็จะมาใช้ในการแปรรูปผลผลิตที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนของการทำงานในครั้งนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนใช้ภาคีในการทำงานอยู่ 7 ภาคี ถ้าด้านการตลาดนี่ก็มี Earth Safe ถ้าด้านในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์นี่ก็จะมีในส่วนของหน่วยงานที่เขาเข้ามาเสริมทัพ ไม่ว่าจะเป็นการปักหมุดการทำ ภาพถ่ายทางดาวเทียมอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าคลิกเข้าไปในโคกหนองนาก็จะได้เห็นภาพ 25,600 กว่าแปลงในของทั่วประเทศขึ้น เพราะฉะนั้นภาครัฐก็ขับเคลื่อนตั้งแต่การสร้างกระบวนการเรียนรู้ในกิจกรรมที่ 1 คนที่จะเข้ามาที่นี่จะต้องเปลี่ยนความคิดซะก่อน โดยการฝึกอบรม 4 คืน 5 วัน ซึ่งของเรานี่กาฬสินธุ์ของเรานี่ถือว่าเป็นโชคดีที่มีศูนย์ ปาดนี่ ศูนย์โคกหนองนานี่กสิกรรมธรรมชาตินี่ถือว่าเป็นระดับประเทศ อย่างของศูนย์ของพี่เฉลิมศักดิ์เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ได้ดำเนินการขยายไป3ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ขับเคลื่อนกันมาอย่างเข้มข้นในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ล่าสุด ท่านอธิบดีได้ให้พวกเราได้ ดำเนินการถ่ายภาพ ของเราก็ ที่ขุดไปแล้วนะครับ ก็ 2,000 กว่าแปลงนี่ถ่ายภาพเพื่อที่จะดูว่า มันส่งผลกระทบสามารถที่จะแก้น้ำท่วมได้ หรือไม่อย่างไร ซึ่งภาพบางจังหวัดที่ออกมาเนี่ยเกิดภาวะน้ำท่วมแล้วปรากฏว่าโคกหนองนาเนี่ยยังอยู่ได้ สามารถที่จะรองรับน้ำช่วยเป็นแก้มลิงเหมือนกับรัชกาลเก้ารัชกาลที่ 9ได้ฝากเอาไว้ เพราะฉะนั้นจึงเราได้ให้การส่งเสริม อย่างศูนย์นี้นี่ติดถนน แล้วก็พี่เจ้าของแปลงเขาก็มีแนวคิดว่าเขาจะรวมพอผลิตได้แล้วก็จะทำตลาดเป็นตลาดสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ที่กุชินารายณ์นี่ โคกหนองนาก้องจิรพาสนี่เราไปค้นพบว่าโคกหนองนาเป็นมากกว่าการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ สามารถที่จะเป็นธุรกิจครอบครัวได้ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ แล้วก็สามารถที่จะ ส่งผลกระทบให้กับด้านเศรษฐกิจรายได้ของเราเพิ่มขึ้น อย่างของวัดป่านาคำของพระอาจารย์มหาสุภาพโคกหนองนา15 ไร่ CLM อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ค้นพบว่าสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมในเรื่องของการที่จะทำให้น้ำเนี่ยในคลองไส้ไก่มันตลอดปี แล้วก็เกิดอาชีพใหม่ คือนพต.ที่ไปฝึกที่นั่นก็ทำเอาฟางข้าวมาผสมกับปูนซีเมนต์ แล้วก็สามารถทำเป็นน้ำตก ขณะนี้อาชีพเสริมของคณะนั้นก็คือ ทำน้ำตก มีคนมาจองให้ไปทำน้ำตกอะไรต่างๆได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผลผลิตที่ได้จากโคกหนองนาในเบื้องต้นที่เกิดขึ้น อย่างแปลงนี้อย่างที่เจ้าของแปลงพี่อุไรได้นำเสนอก็คือว่าเริ่มเกิดรายได้แล้ว 3 เดือนผ่านไปเริ่มเกิดรายได้ นั่นก็คือ มะเขือพริกนี่เริ่มที่จะมีผลผลิตแล้ว นะครับกล้วยนี่ก็8 เดือน 9 เดือนก็จะ ให้ลูกแล้ว นะครับแล้วก็ปลาเนี่ยก็เริ่มได้กินแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าโคกหนองนานี่เรามาถูกทางแล้วก็ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเองเนี่ยเราได้ระดมสรรพกำลังทุกส่วน นะครับ คู่กับ การบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง หน่วยงานทางกระทรวงเกษตร ด้านพลังงานเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยใน CLM ก็จะเป็น1พื้นที่2ระบบน้ำ ก็คือจะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาเสริมด้วย นะครับการในนี้การรองรับการแปรรูปนี่เราก็พร้อมแล้วที่จะสนับสนุนครุภัณฑ์ลงมาสู่แปลง CLM นะครับนี่ก็คือจุดที่ ภาครัฐได้สนับสนุนโดยเฉพาะงบประมาณในส่วนราชการในเฟสแรกเราได้มา420ล้าน จากงบเงินกู้ของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ของรัฐบาลที่เขาส่งมาให้นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยที่ รัฐบาลได้เห็นความสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นกาฬสินธุ์นี่จึงจะเป็นวิถีที่ แก้ไขด้วยโคกหนองนาจึงจะเป็นคำตอบในการพลิกฟื้นกาฬสินธุ์ได้ ท่านจะเห็นว่าเราทำตั้งแต่ต้นน้ำการเปลี่ยนแนวคิดของคนมาสู่การผลิตแล้วก็จะไปสู่การแปรรูปเอิร์ธเซฟก็เตรียมที่จะชงเรื่องของการตลาด อันนี้จะครบวงจรในการพัฒนา นะครับก็คิดว่าคงที่จะร่วมด้วยช่วยกัน อย่างเต็มที่ครับ
65เป็นยังไงครับต่อยอดยังไงต่อไปอีกยังไงครับ
ในงบประมาณ65นี่ก็ ทราบว่าขณะนี้ทางท่านอธิบดี ท่านก็ได้มอบหมายให้ว่าที่ท่านอธิบดีคนใหม่จะเป็นผู้สืบสาน ก็คิดว่าคงที่จะมีงบประมาณอย่างนี้ลงมาอีกนะครับในส่วนของโคกหนองนาครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านพจคะตอน
ครับ
ก็อบรมทั้งอาทิตย์
ครับโทษนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชุติการค่ะ
ครับทำไมถึงได้มาเข้าโครงการอบรมนี้ครับ
พอดีว่าที่บ้านทำโครงการโคกหนองนาค่ะก็เลยมาเข้าอบรมแทนคุณพ่อค่ะ
อืม หลักสูตรเป็นยังไงครับอบรมครั้งนี้เข้มข้นไหมครับ
เข้มข้นค่ะมีสอนอะไรมากมายเลยจากที่ไม่มีความรู้อะไรก็ได้ความรู้ไปช่วยคุณพ่อทำด้วยค่ะ
อืมแล้วเราจะคิดว่าหลังจากนี้เราทำอะไรบ้างครับเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นก็อาจจะปลูกพืชผักสวนครัวก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้เรียนหรือทำงานที่ไหนครับ
ตอนนี้ว่างงานค่ะ
อืม บ้านที่ไหนครับ
บ้านอยู่บ้านเสียวค่ะยางตลาด
อ๋อบ้านเสียว
ค่ะ